สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มี ต้นยางนาครับมานำเสนอครับ ต้นยางนา เพาะไว้เดือน เมษาครับผม มีลงคลิปไปคลิปเล็กที่แบกไปนะครับคลิปที่แล้วไป อันนี้เป็น ต้นยางนาอายุประมาณ2 เดือนกว่านะครับ กับช่วงเมษานะครับช่วง หลังวันที่3ที่4เมษาที่ไปเก็บมา เดือนเมษาในเดือนเมษากับมาเพาะมากอกถุงดินใส่ แล้วก็มาเพาะเมล็ดนะครับ ผ่านมาพฤษภานะครับมื้อนี้วันที่6วันที่7 7 7 1 6แล้วมื้อนี้ <laughs> ไม่ได้เบิ่งปฏิทิน ประมาณที่6ที่7มิถุนายนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนาประมาณ2 เดือนนะครับ ประมาณ2 เดือนครับต้นยางนาครับที่เพาะไว้ อันนี้เป็น บางต้นก็เกิดหลายนะครับบางต้นก็บ่เกิด บางต้นเป็นหลุมที่มีน้ำต้องเจาะออกนะครับ มันมีน้ำขังครับบ่ได้เบิ่ง ฝนตกนะครับฝนตก2 มือแล้วนะครับ นี่ครับกาไว้ประมาณ1,000 ต้นนะครับ ประมาณ1,000 ต้นครับผม จะมีต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ เป็นชุดเที่ยวมาตอนนั้นแหละครับ ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยว่าท่านได้ใส่ ฝุ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังครับตอนนี้ ก็คือเป็นดินที่ ผสมไว้ตอนนั้นนะครับผสมไว้แล้วกันเลย ว่าท่านได้เฮ็ดอีหยังต่อนะครับ ก็ต้นก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่ครับหลายต้นสมบูรณ์ส่วนใหญ่ก็สมบูรณ์นะครับ มีต้นน้อยๆเนี่ยต้นบางต้น ก็ใหญ่บางต้นก็น้อยแต่ว่าอยู่ในห่ม แสงแดดลำไรนี่อยู่ในห่มสิใหญ่กว่านะครับ ต้นที่อยู่ในห่มนะ ที่ต้นใหญ่กว่านะครับ ชุดนี้ต้นอยู่ในห่มนะครับแต่ว่าถ้าถือแดดหลายหรือว่ามีน้ำขัง นะครับ สิบ่ใหญ่ปานใดต้องเจาะน้ำออกครับ อันนี้ใส่ถุงขาวนะครับเฮ็ดเพราะว่า คิดว่าสิไป ปลูกแล้วถุงขาวนี่ ถุงใสใส่แกงนี่มันผุเร็วครับ หมดถึงปีมันก็ผุครับ งั้นเฮา ฝังลงไปเลยนี่สีกถุงน้อยๆก็ได้ครับ นี่ก็เป็นอีก ชุดหนึ่งนะครับ อยู่นี่ประมาณ500นะครับ500ต้นนะครับ กำลังใหญ่ครับอยู่ในโฮมสิต้นยาวกว่านะครับสิยืดกว่า สิต้นยาวกว่านะครับ พอดีบ่ได้ใส่สแลนนะครับเอาหลังคาใส่ สังกะสีใส่มุ้งหลังคาไว้นะครับ ใส่ไว้อ่างปลาหลังบ้านนะครับผม บางต้นก็ใหญ่ครับนี่ครับถอดยอดเรา2เที่ยละ บางต้นก็น้อยๆอยู่ให้ถอดยอดนะครับ เห็นไหมเบื้องนะครับผม ปลูกยางนาครับปลูกยางนา เพาะเมล็ดยางนาตอนนี้โตแล้ว2 เดือนนะครับ เดี๋ยวรออีกจะ3 เดือนเดือนกรกฎาสิงหาช่วงฝนลงมรสุม พอดีบ่ได้ หดน้ำยากนะครับ กรกฎานี่นาสิแรงนะครับทุกปีก็สิแรงนะครับแต่ว่าสิงหานี่ปลายกรกฎาต้นสิงหาฝนนี่ตกนะครับเป็นมรสุมดีเปรสชันเขานะครับ นี่ครับผม ปลูกช่วงนั้นค่อยบ่ได้หดน้ำครับพอปลูกช่วงนี้ได้หดน้ำยากนะครับ <laughs> แล้วมั้งครับพี่น้องผู้ใดมีเม็ดยางนาลองไปเพาะไปกาตรงนี้ครับได้